สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องแม่เอาบองประโอนนะครับ พบกับชลาไรเดอร์ขับกันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ ผมอยู่กับผู้ที่มีใจรักในการขับขี่บิ๊กไบค์นะครับ ที่จะมาช่วย บอกเล่าถึงสรรพคุณของเจ้ายานพาหนะสองล้อที่พี่เขาใช้อยู่กันนะครับ ก็สวัสดีครับพี่สวัสดีครับอ๋อสวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมเอชลาไรเดอร์ครับครับผม วันนี้ก็จะมาขอรบกวนเวลาพี่สักหน่อยนะครับอ๋อได้ครับไม่มีปัญหาครับได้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 คือวันนี้ที่มาหาพี่นะครับ ก็ว่าจะมาขอข้อมูลเกี่ยวกับเจ้ายานพาหนะสองล้อคู่ใจของพี่คันนี้นะครับอ่าครับครับได้ครับได้ครับ ก็คือก่อนอื่นก็อยากจะถามว่า เจ้ายักษ์ใหญ่คันนี้เขาชื่อรุ่นอะไรครับพี่ตัวนี้สำหรับเจ้าหมีซ่าพาเพลินคันนี้นะครับ เออเดี๋ยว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 ครับพี่อะไรนะครับอ๋อชื่อชื่อเขาครับเจ้าหมีซ่าพาเพลินครับ โอ้โหมีชื่อด้วยนะครับ เจ้าหมีซ่าพาเพลินนะครับครับ เขาเป็น อ่าเขาเรียกอะไรเป็นรถของค่าย Yamaha นะครับคือชื่อรุ่นเขาเป็น Super Tenere หนึ่งพันสองร้อยซีซีครับถ้างั้นก็ขอรบกวน พี่เอช่วยเล่ารายละเอียดภาพรวมของเจ้าหมีซ่าพาเพลินให้ฟังหน่อยแล้วกันนะครับเออเดี๋ยวผมผมจะขอไปเข้าห้องน้ำก่อนครับตามสบายเลยนะครับพี่ อธิบายเลยครับเชิญเชิญครับข้างในข้างในบ้านเลยนะครับ
เชิญ เชิญ
ครับ ถ้างั้นเดี๋ยวผมก็จะมาขอแนะนำรูปลักษณ์ทั่วไปของเจ้า หมีซ่าพาเพลินคันนี้เลยแล้วกันนะครับ ก็ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะขอแนะนำรูปลักษณ์ทั่วไปของเจ้าหมีซ่าก่อนนะครับ ก็คือตัวตาไฟตัวนี้เป็นตาไฟคู่นะครับ แต่ยังเป็นหลอดไส้อยู่เนาะเพราะว่าตัวนี้ยังเป็นปี สองพันสิบห้า ครับ สองพันสิบห้า ก็ เป็นแบบเวลาเราเวลาผมนั่งมองมันทุกทีเนี่ยผมจะรู้สึกสงสารนะครับอยากพามันออกทริปทุกทีเลย <laughs> ต่อไปนะครับก็จะมาดูในเรื่องของ ก้านคลัตช์นะครับก้านคลัตช์ตัวนี้ ก็จะเป็นก้านคลัตช์ที่สามารถ ปรับได้เนาะตัวนี้ปรับระดับเขาเรียกว่าระยะ กำคลัตช์ระยะอะไรต่างๆได้เนาะ ต้องปรับให้พอดีมือเรานะครับ เราจะได้ ถนัดถนัดนะครับปั๊มตัวนี้สำหรับคลัตช์ตัวนี้ก็จะเป็นคลัตช์น้ำมันนะครับมีปั๊มมีมีชุดน้ำมัน ปั๊มน้ำมันเนาะ ต่อไปก็จะมาเจอกับประกับแฮนด์ด้านซ้ายมือ ประกับแฮนด์ด้านซ้ายมือก็จะมี สวิตช์อะไรเยอะแยะไปหมดก็คือที่หลักๆนะครับก็จะมี เปิดปิดไฟเลี้ยวเปิดปิดไฟเลี้ยวนะครับมีแต่ มีไฟสูงไฟต่ำนะครับแล้วก็จะมีไฟพาสก็คือเราจะกดตรงนี้เนาะ เวลาเราแบบเป็นไฟไฟสูงกระพริบอะฮะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นในชุดของการเป็นตัวปรับเมนูต่างๆนะครับ ปรับเมนู โอเค เออลืมไปลืมบอกตัวนี้ครับตัวชุดสวิตช์ปี สองพันสิบห้า เราจะมีตัว cruise control เนาะ cruise control มี cruise control มาให้ ไล่ลงมานะครับไล่ลงมาก็จะเป็นในเรื่องของภายใต้ ฝาข้างด้านซ้ายจะเป็นตำแหน่งของพัดลมและหม้อน้ำ นี่นะครับพัดลมและหม้อน้ำ นี่ตัวนี้คือ ผมมีความรู้สึกว่าการที่ มีพัดลมหม้อน้ำมาอยู่ทางด้านฝั่งซ้ายมือเนี่ย เราจะสามารถที่จะ แบบอะไรล่ะ ไม่ต้องพะวักพะวงเวลาเรา นะครับก็คือมันจะมีหม้อน้ำอยู่ตรงเนี้ย นี่นะครับบริเวณแถวๆเนี้ย ก็จะเป็นตรงนี้ เนาะผมคือเป็นห่วงเวลาเราหินกระดอนเวลาก็จะมี หิน จากจากล้อเราเนี่ย กระเด็นกระดอนขึ้นไปไปโดนหม้อน้ำกลัวหม้อน้ำจะชำรุดนะครับแต่ก็ดีครับมาอยู่ด้านข้าง นี่นะครับ หม้อน้ำพัดลมอยู่ด้านข้าง ตอนที่ผมรับรถมาครั้งแรกนะครับผมก็นึกว่าเอ๊ะเฮ้ยรถเครื่องใหญ่ขนาดนี้รถแพงขนาดนี้เขาไม่แถมหม้อน้ำมาเหรอวะ <laughs> ไม่ใช่นะครับเขาเขาย้ายมาอยู่ด้านข้างนะครับเอเราก็ว่าเขาไปนู่นไม่ได้สังเกตเองนะครับ เลื่อนลงมาก็จะเป็นในเรื่องของชุดเกียร์ ชุดเกียร์ของ Super Tenere ตัวนี้เป็น หกเกียร์นะครับ ตัวนี้หกเกียร์ หกเกียร์แล้วก็ส่งกำลังไปที่ล้อด้วยระบบเพลานะ ตัวนี้จะเป็นระบบเพลานะครับ คือหลักๆเลยผม <laughs> เป็นคนขี้เกียจล้างโซ่ <laughs> ไม่ใช่ครับ คือระบบเขาเพลาเขาจะส่งกำลังได้เนียนและนุ่มนวลกว่าไม่กระโชกโฮกฮากมากเกินไปนะครับ แต่ว่ามันก็เป็นคำบอกเล่าของของคนซ้อนนะครับ เวลาเรา ปล่อยคลัตช์ปล่อยอะไรเงี้ย คนซ้อนเขาไม่ไม่ไม่มีการหงาย ไม่มีการ เอ่อเขาเรียกอะไรล่ะ ไม่ไม่ไม่สะดุ้งเงี้ยก็ก็ดีนะครับ ไม่ไม่กระโชกโฮกฮากดี นะ ต่อไปก็มาดูในส่วนของเบาะนะครับ เบาะคนขับตัวนี้ สามารถถอดได้นะครับ ถอดได้แล้วก็ ก็ใช้กุญแจนะครับ กุญแจที่มากับรถเรานี่แหละ ถอดออกได้ ปรับได้อีก ก็คือแล้วเบาะตัวนี้ก็ดีอย่างครับ เขาสามารถที่จะปรับปรับระยะความสูงความต่ำได้อีกประมาณสองเซนถึงสามเซนนะครับ ส่วนเบาะของคนนั่ง เบาะของคนนั่งเนี่ยจะต้องใช้การขันสกรูถอดออกนะครับ คือยกออกไม่ได้ คือจะต้องมีการถอดสกรูถอดน็อตอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ เคยถอดอยู่ครั้งหนึ่ง เกือบแย่เหมือนกัน <laughs> นะครับ ต่อไปจะมาแนะนำในเรื่องของตัวปิ๊บ ผมเรียกปิ๊บนะ ไม่ได้เรียกกล่องหลังนะ ไม่ได้เรียกกล่องข้างกล่องหลังนะครับ คือปิ๊บเขาจะมี คือตัวนี้เขาจะเป็น Super Tenere ปี สองพันสิบห้า เป็นตัวตัวตัว full นะครับ ก็คือ พี่คนเจ้าของคนเดิมอ่ะ แกแต่งมาจากศูนย์เลย ก็จะได้ปิ๊บมา ทั้งสามใบเลยนะครับ จะเป็นปิ๊บศูนย์ คือตัวปิ๊บเนี่ย ตัวปิ๊บบนเนี่ยจะจุได้อยู่ที่ สามสิบ ลิตรนะครับ ส่วนปิ๊บข้างจะอยู่ได้ที่ สามสิบสอง ลิตรนะ ทั้งสองฝั่งเลย สามสิบสอง ลิตร เหล็กการยึดอะไรต่างๆเนี่ยโอเคนะครับ ถือว่าแข็งแรงนะ เป็นเหล็กที่แข็งแรงน่าดูอยู่ นะครับ ไล่ต่อมาก็เป็นไฟท้ายนะครับส่วนไฟท้าย ก็แบบมาได้ลงตัวสวยงามครับ ไม่น่ารักจนเกินจนเกินไป <laughs> ก็ดูเท่ดู smart มาดแมน handsome นะ ไฟเลี้ยวอยู่ระหว่างช่องปิกช่องปิ๊บทั้งสองข้างได้ได้ได้พอดีนะครับ ไล่ลงมาต่อมานะครับ ในเรื่องของเบรกนะ ตัวนี้เบรกหลังเนี่ยครับเป็นดิสเบรกเดียวนะครับ single brake เป็นระบบ เอ บี เอส ด้วยนะ เป็นระบบ เอ บี เอส ต่อไปก็น่าจะเป็นในเรื่องของวงล้อยางครับ วงล้อยางก็จะอยู่ จะเป็นล้อยางเนี่ยจะอยู่เป็นขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบเจ็ด เนาะตัวนี้ วงล้อยาง แต่ก็แล้วก็เออลืมบอกเขาไปว่าก็คือจะเป็นวงล้อตัวนี้เป็นล้อซี่นะครับ แล้วก็ใช้กับยางเขาเรียกเขาเรียกอะไรนะยางทิวทิวอะไรนี่แหละ คือไม่ต้องใช้ยางในครับเวลาเราเกิดยางรั่วยางอะไรเราก็สามารถที่จะแทงหนอนได้เลยเนาะ tubeless tubeless เออทิวทิวเล็ดเล็ดอะไรนี่แหละครับผมเองก็ออกเสียงไม่ค่อยถูกเหมือนกัน อ่า อ่าต่อมามาพูดถึงเรื่องเอออ๋อโช้คครับโช้คโช้ค โช้คตัวนี้ สามารถปรับได้นะครับ ปรับเขาเรียกอะไร preload ได้เนาะ มีการปรับ preload ได้มีการบอกถ้าหมุนไปทางซ้าย soft ถ้าหมุนไปทางขวานี่ hard นะครับแล้วก็จะมีสเกลบอกที่ ดีครับเราไม่ต้องกะนะครับใช้เป็นการตั้งมีมีสเกลบอกแบบชัดเจน ต่อไปมาพูดถึงเรื่องอ๋อพักเท้าพักเท้าตัวนี้นี่เราสามารถที่จะถอดยางรองตัวนี้ได้นะครับ เวลาถอดออกมาปั๊บมันจะเป็นแบบน้ำหนามเนี่ยเอาไว้ใช้ลุยดินโคลนดินไรดินอะไรแล้วมันจะไม่ลื่นนะ ตัวนี้ ต่อมาเอามาดูเครื่องยนต์กันครับ สำหรับเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่อง เขาเรียกเครื่องสี่จังหวะสองสูบ หนึ่งพันสองร้อยซีซีนะครับ ถ้าจำไม่ผิดข้อมูลเขามาก็คือจะเป็นอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบแรงม้าเออหนึ่งร้อยสิบแรงม้านะครับ เลื่อนขึ้นมาอีกหน่อยนึง จะเป็นชุดแผงอ่าชุด ในเฟรมด้านขวาเนี่ย ก็จะมีถ้าสมมุติว่าเปิดตัวนี้มาผมเคยเปิดมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของชุดแผงไฟเนาะมีแผงไฟมีแบตเตอรี่อยู่อยู่ในฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้สูงขึ้นมาอีกหน่อย ครับ ก็จะเป็นชุดคันเร่งไฟฟ้าอ่า มาดูคำว่าคันเร่งไฟฟ้ากัน ตัวนี้เห็นว่าเขาว่าเป็นเป็นรุ่นอะไรนะ Y วาย ซี ซี วาย ซี ซี ที นะ หรือไอไอตัวย่อเขา Yamaha Shift Control Throttle นี่แหละไม่รู้ออกเสียงถูกเปล่านะครับ <laughs> ตัวนี้ แล้วก็จะเป็นก้านเบรก ก้านเบรกที่สามารถปรับระยะเบรกได้เหมือนกันนะตัวนี้ ต่อมาจะเป็นในเรื่องของประกับนะครับประกับ ชุดประกับ ตัวนี้ก็จะมี มีเขาเรียกเป็นปุ่ม เป็นสวิตช์ start stop ของรถนะแล้วก็มีตัวนี้นะครับโหมด driving ของของของ Tenere เขาก็คือเราสามารถที่จะปรับโหมดจาก Touring กดอย่างนี้ก็ได้สปอร์ตก็อย่างนี้ครับสลับกันได้เลย โหมด Touring กับโหมดสปอร์ต เลื่อนลงมาจะเป็นของอ่าตัวนี้ สำหรับเป็นไฟฉุกเฉินนะครับไฟฉุกเฉิน ไล่ลงมามีอะไรอีกมีอะไรอีก อ๋อลืมนะครับ ตัว ดิสเบรกหน้านะครับ Dual Disc Brake นี่ ข้อมูลเยอะข้อมูลเยอะ อ่า Dual Disc Brake นะครับ ก็คือจะเป็นแบบดิสเบรกคู่ดิสเบรกคู่ ซึ่ง Yamaha เขาเพิ่มมาให้ ตัวเบรกเนี่ยก็เป็น เอ บี เอส อยู่แล้วนะครับ แต่ Yamaha เขาเพิ่มมาให้คือเขาจะเรียกว่าเป็นระบบ ยู บี เอส ครับ ยู บี เอส คืออธิบายง่ายๆครับ คือเวลาเราไป ทางลูกรัง ทางดินทรายหรือโคลนเนี่ย เจ้า ยู บี เอส เนี่ยนะครับ จะมาช่วยในเรื่องของเวลาเราบีบเบรกหน้าอย่างเดียวเนาะ สมมุติเราบีบเบรกหน้าอย่างเดียวเนี่ย เจ้า ยู บี เอส เนี่ยจะช่วยให้เราจะจะช่วยแบบจับเบรกหลังให้โดยที่เราไม่ต้องเหยียบเบรกหลังก่อนนะครับ คือกรณีที่เราลืมไม่ใช่ลืมเราเหยียบเบรกหลังไม่ได้เนี่ย เราจะเหยียบกำแค่เบรกหน้าอย่างเดียว พอกำเบรกหน้าปั๊บตัว ยู บี เอส เนี่ยจะสั่งงานให้ เบรกด้านหลังทำงานด้วยนะครับ มันจะป้องกันไม่ให้เราเขาเรียกอะไรล้มพับล้มแผะนะครับ ไม่ให้เราล้มพับล้มแผะไป ส่วนวงล้อหน้าก็อยู่ที่ขนาด หนึ่งร้อยสิบทับแปดสิบ นะครับ อาร์ สิบเก้า อาร์ สิบเก้า วงใหญ่น่าดูนะ เป็นล้อซี่เหมือนกันครับ เป็นยาง tubeless นะ อีต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของ เออ ลืมบอกนะครับ ตัวคันแฮนด์ตรงเนี้ยนะครับ มันสามารถที่จะ คือโยกได้นะครับ คือมันโยกได้นะ นะครับ จริงๆแล้วคือมันโยกขึ้นลงได้อะ ตอนที่แรกผมก็ตกใจเหมือนกัน เอ๊ะทำไมมันเขาทำมาหลวมหรือยังไง จริงๆมันไม่ใช่นะครับ คือเขาออกแบบมาแบบว่า ตรงเนี้ยเนี่ยมันเป็นลูกยางนะครับ สองฝั่งตรงนี้เป็นลูกยาง คือ เขาเอาไว้แบบว่าเวลาเราตกหลุม อะไรเงี้ยเล็กๆน้อยๆเนี่ยเขาจะช่วยซับแรงไม่ให้มันไม่ให้มันสะท้านขึ้นมาถึงตรงตรงด้ามไอ้ตัวแฮนด์นี้นะครับ มันจะได้ไม่ไม่ไม่เราไม่เหนื่อย ไม่สะท้านเหนื่อย ก็ ไล่ขึ้นมาก็จะเป็นในตัวของ หน้าปัดนะครับ ตัวนี้รุ่นปี สองพันสิบห้า จะเป็นหน้าปัดดิจิตอลแล้วนะครับ ก็จะมีปุ่มในเรื่องของการ เปิดปิด traction control เนาะ ที ซี เอส เนี่ยตรงนี้ฮะ traction control แล้วก็จะเป็นตัว ปรับ reset ค่า trip A trip B อะไรต่างๆนะครับ ที่อยู่ในในเมนูของเขาในนี้ นะออกแบบลงตัวครับ ออกแบบลงตัวเป็นดิจิตอล ไล่ต่อมามีอะไรอีกเอ่ยอ๋อ จะเป็นในเรื่องของตัวนี้ครับเป็นปลั๊ก จุดที่ เสียบเอ่อที่จุดบุหรี่นะครับเป็นปลั๊กเราก็ไว้ ชาร์จ แบตชาร์จกล้องชาร์จโทรศัพท์เราได้นะครับ ต่อมาเป็นตัว อ๋อตัวถังน้ำมัน ถังน้ำมันตัวนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเติมแก๊สโซฮอล์ อี สิบ ได้นะแต่สมมติผมเติม แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า ตัวนี้เขาจะถังนี้เขาจุอยู่ประมาณ ยี่สิบสาม ลิตรครับ ยี่สิบสาม ลิตร โอเคนะครับ มีอะไรอีกไหมเอ่ย ก็ผมคิดว่าน่าจะหมดแล้วแหละก็คงข้อมูลก็คงจะละเอียดแล้วก็เพียงพอสำหรับผู้ที่จะ ตัดสินใจที่จะซื้อใหม่ ซื้อบิ๊กไบค์คันใหม่หรือจะขยับ ซี ซี ขึ้นนะครับ ก็อย่างน้อยผมคิดว่าข้อมูลที่ให้ไปก็คงน่าจะเพียงพอกับการตัดสินใจได้เนาะ โอเคนะครับ เอแล้วไอตัวพิธีกรเนี่ยมันมันมัน กลับมาหรือยังนี่จะเข้าห้องน้ำนี่ <laughs> โอเคนะครับ เรียบร้อยใช่ไหมครับพี่ <laughs> ก็ขอบคุณมากนะครับพี่สำหรับข้อมูลของเจ้ามีซ่าฟาเฟิร์น super tenere หนึ่งพันสองร้อย จะว่าอะไรไหมครับคุณพี่ถ้าผมจะขอ อีกสองเรื่องครับก็คือว่าจะสอบถามถึงการใช้งานรถคันนี้ว่าเออเขาใช้งานแล้วเป็นยังไงมันดีไหมมันบกพร่องอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วก็ อีกข้อหนึ่งก็คือ ก่อนที่จะมาใช้คันเนี้ย พี่เคยใช้รุ่นไหนมาก่อน นะครับยังไงก็ต้องรบกวนพี่หน่อยนะครับ ได้ครับแต่ขอเวลาพักแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปกินน้ำก่อนโอเคนะครับเดี๋ยวเรา ก็ค่อยมาติดตามชมกันต่อนะครับ ให้พี่เขาพักแป๊บหนึ่ง